วันนี้จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมนอกบ้าน มาดูกันว่าบ้านเราเตรียมอะไรไปบ้าง เวลาออกไปนอกบ้านสิ่งแรกที่บ้านเราจะต้องเตรียมเลยนะคะ ก็คือนี่เลยจ้านมของเด็กๆ ซึ่งบ้านเราเตรียมตัวนี้ค่ะ HiQ วัน Plus Super Gold ยู เอช ที นมเสริมสารอาหาร ยู เอช ที เกรด Super Premium เจเจทานสูตรสี่นะคะ เสริมวิตามิน A เพิ่มขึ้น ช่วยบำรุงสายตาสำหรับเด็กวัยเข้าเรียน ส่วนเคียงดาวก็จะให้ทานสูตร สาม ค่ะ เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับเด็กๆที่เพิ่งหัดดื่มนมกล่อง นมตัวนี้เขามีสารอาหารเยอะ ดี เอช เอ สูง สูงสุดเท่าที่มี้แอนเคยเจอมาเลยนะ และที่สำคัญคือเขาเป็นเจ้าเดียวที่มี Gloss แอล ซี Floss ซึ่งสูตร Super Glow เนี่ยเขาใส่ปริมาณสูงกว่าสูตรปกติถึง สอง เท่า ซึ่ง Gloss แอล ซี Floss คือ Prebiotic มี้แอนเคยอ่านเจอมาว่า Prebiotic เนี่ยมีประโยชน์มาก ๆ เพราะช่วยปรับสมดุลลำไส้แล้วก็ทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของลูกแข็งแรงมากขึ้น และนอกจากนี้เขายังมีสารอาหารหลากหลายชนิดในปริมาณที่สูงอีกด้วยนะ มีโอเมก้า สาม หก เก้า วิตามิน บี สิบสอง ที่ช่วยเสริมพัฒนาการด้านสมอง วิตามินซีช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน มีแคลเซียมสูง และก็ยังมีไฟเบอร์หรือใยอาหารอีกด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยใยอาหารก็จะช่วยทำให้ลูกขับถ่ายได้ดี และนอกจากนมแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำค่ะ หน้ากากอนามัยของเจเจค่ะ ครีมกันแดดแล้วก็ยากันยุงนะคะ สเปรย์ฆ่าเชื้อ พัดลมพกพา แล้วก็เสื้อคลุม face shield ของเคียงดาวค่ะ และนี่จ้ามี้แอนได้ gift set อันนี้มา เพราะเป็นลูกค้าประจำทางแบรนด์เขาก็เลยส่งอันนี้มาให้โดยเฉพาะ ซึ่งไม่มีขายทั่วไปนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างไปกัน
ว้าว เปิดกล่องมาดูหรูหราสมกับเป็นแบรนด์ไฮคิวมาก ๆ เลยนะคะ แถมข้างในยังมี learning set ที่เจเจเห็นแล้วเป็นปลื้มมาก ๆ เลยค่ะ ไปดูรีวิวจากอิงฟ้ากันจ้า
นี่นะคะสติกเกอร์น่ารักน่ารักหุ่นเงามหัศจรรย์นะคะ ดูค่ะ ไฟฉายเล่นในเงานะคะ นี่เลยค่ะ เราแค่เปลี่ยนมุมนะคะ
อยากบอกว่าการพาลูกออกไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ นอกจากการเตรียมความพร้อมด้วยความสะอาดปลอดภัยแล้ว การเตรียมพื้นฐานให้เขาด้วยโภชนาการที่ดีก็ยิ่งทำให้แม่อย่างเรากล้าที่จะปล่อยให้ลูกได้ออกไปเรียนรู้ ออกไปทำกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาเขาได้ตามวัย